บ่แม่นข้าวเหนียว แซ่บพี่นัท ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเห็นนักกิน น้องพี่มือนี่สุดยอดเลยลงบน แปดสิบคน พี่ไอ้ พี่ไอ้บอกว่า กินแห้งเขากับอิ่มได้ล่ะ ขนมปังแมน พี่ไอ้ กินกับซีนกับไข่นี่เด้ กินกับซีดพร้อม บ่บ่แม่นว่าจิ้มนมเนี่ย กินกับชีสอันจิ้มนมก็มี แม่นเขาเจ้าฮ้อนๆหุงไว้อยู่พี่นัท เขาเจ้าฮ้อนๆ ขนมปังจิ้มนมเค็ม <laughs> บ่บ่นมเค็มล่ะเนาะ นมหวานแม่งุ้มนมตาหมีแม่ พี่นัทจุกแล้วแม่นบ่นี่ ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานเลี้ยงยีด้าน ขอบคุณหลายๆ น้ำใจงามๆจากพี่น้อง นมหวานกับย่านอ้วนเนาะโอ้ นมข้นหวานแม่นบ่ ย่านอ้วน เว้าแล้วก็ได้บักฮุงมาอยู่เด้พี่นัทสิตำบักฮุงอยู่ <laughs> บ่เด้อบ่มี งานเลี้ยเลี้ยงยีรานเด้อข่อยบ่บ่มีทีมงาน เจ้านั่นแหละทีมงานเลี้ยงยีรานน่ะนุ่มหยังเข้มนุ่มหนามนนุ่มหนามื่นมือเดียว เป็นครั้งแรกที่ได้ลงบนแม่น้องพิมพ์พี่เห็นอยู่แต่ก็สุดยอดแล้วลงบน ตำบักหุ่งกับซีนแห้งแม่แซ่บข่อยอยู่คนเดียวบ่เข้ากับไผแม่นบ่เจ้าอยู่ผู้เดียวแม่นบ่เบาใจ เจ้าบ่มีทีมแม่นบ่ เจ้าบ่มีทีมเนาะเจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ เจ้าบ่ได้เป็นทีมงานเลี้ยงอีหลานแม่นบ่ ตำบักหุ่งก็แซ่บแม่นตำบักหุ่งก็แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องอีกสามนาที อันข่อยพี่นาข่อยเอาดอกไม้มากินเด้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ ดอกไม้ ดอกไม้ดอกอาติโช มาต้มดอกไม้ เมลานี่มากินพี่ฮานก็มากิน เดี๋ยวเด้อ สิเอาดอกไม้ให้เบิ่ง มันเป็นจังไดนี่อาติโชเขาเอิ้นภาษาฝรั่งเศสเป็นดอกไม้เนาะน้องพิมพ์จะเคยกินบ่ นี่ ดอกอาติโชแม่พี่นัท เขาขายเมืองฝรั่งเมืองอยู่ แถวบ้านพี่นัทก็สิมี คือดอกบัว อ้ายสะเดาเข้ากับผมร่วมช่องกับผมบ่อ๋อจ้า นี่แหละดอกไม้นี่อาติโชพี่นัทเคยกินบ่ ย่างแซ่บเลยพี่นัท แล้วแต่ผู้มักเขากินแบบไรเต เขาสิกินใจมันนี่ มันคล้ายๆ <laughs> ร่วมกับเจ้ากะ ยายกลมหน้ามึนแม่นวะ แม่นกินแบบนี้พี่นัท กินแบบนี้ แซ่บพี่นัทเอามาต้มเอา <laughs> พูดน่ะ หัวหน้าเขียวมา นี่ นี่เป็นยังสิงามวะ อันนี้ดอกไม้